สวัสดีครับจาก KP Pro Superbike นะครับวันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่กันอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ touring ยอดนิยมนะครับที่ราคาตอนนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นตัว Kawasaki Versys650 นะครับคันนี้เนี่ยตัวรถจะเป็นออกจากศูนย์มาปี 2016 นะครับปลายปีนะครับแล้วก็จดทะเบียนเนี่ยปี 2017 นะครับเป็นรถเจ้าของเดียวนะครับส่วนอุปกรณ์เนี่ยเรามีให้ครบเลยนะครับทั้งตัว book service แล้วก็กุญแจสำรองจากศูนย์นะครับคันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับพร้อมเดินทางได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินวนดูรอบๆก่อนนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพามาดูว่ามีของแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเริ่มกันจากหลักๆก่อนละกันนะครับคันนี้อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้สำหรับรถแนว touring นะครับก็จะเป็นในส่วนของปี๊บ นะครับปี๊บหลังเนี่ยนะครับปี๊บด้านข้างคู่นี้จะเป็นของ Mo-Speed นะครับมาพร้อม rack ตรงรุ่นเลยนะครับส่วนปี๊บด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นของ Shad48 นะครับข้อดีของ Shad48 นี่ก็คือจะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง2ใบนะครับสะดวกสบายมากสำหรับการเดินทางหรือจะเก็บสัมภาระนะครับ โอเคแล้วก็จะมาในส่วนของด้านหน้านะครับคันนี้จะมาพร้อมกับ crash bar นะครับจะเป็นของ Power Moto นะครับสปอตไลท์คู่หน้ามีมาให้ครบแล้วนะครับพร้อมการ์ดสปอตไลท์นะครับของ ADV Tech นะครับการหม้อน้ำเรามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้พิเศษนิดนึงก็จะมีตัวต่อชิวหน้านะครับตัวนี้สามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับรวมถึงการ์ดแฮนด์มีมาให้ครบเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถสภาพสวยนะครับเลี่ยมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ คันนี้เนี่ยตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว 30,000 โลนะครับ สตาร์ทให้ฟังเสียงมันดูนะครับ โอเค ราคาเร้าใจนะครับสำหรับคันนี้เราตั้งราคาแค่ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับได้ของแต่ง full set แบบนี้เลยใช้เงินออกรถนิดเดียวเหมือนเดิมนะครับสนใจรีบต่อเข้ามานะครับ